พูดถึงตัวเองเนี่ยพูดถึงเรื่องดีๆตลอดเวลาคือคุณประกาศสิทธิ์ไปเองอ่ะมันไม่ใช่คุณหรอกคุณเป็นคนสั่งแล้วจักรวาลก็หาสถานการณ์มาเสริมให้คุณ เหมือนกับที่ใครไปคิดถึงบันได นะใครที่ผมเอ็กซ์ไซส์จำได้ไหมไปย้อนดูใครมาดูย้อนนี้เชียร์ไลฟ์นี้ย้อนหลังนะกลับไปดูย้อนอีก2ไลฟ์ผมให้คุณทำ แบบฝึกหัดอันนี้ ก็คือ เมื่อไหร่ที่คุณคิดถึงบันไดเดี๋ยวจักรวาลแม่งหาสถานการณ์มาให้ ว่าคุณจะต้องเห็นบันไดใครไปทำอะไรเอ็กซ์ไซส์นี้มาแล้วได้ไปปีนบันไดบ้างไหนขอคอมเมนต์มาเพื่อนๆหน่อยจริงผมบอกได้เลยนะจักรวาลจะส่งหลักฐานมาให้คุณ จักรวาลจะส่งจะไม่ว่าคุณสั่งการว่าอะไรไม่ว่าอะไรที่มันอยู่ใน top of mind จำได้เข้าใจป่ะไม่ว่าอะไรที่ top of mind คือ คุณคิดแม่งทั้งวันอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลบ หรือเรื่องบวก เรื่องอะไรก็ตามที่วันๆคุณคิดถึงมันทั้งวันมั่วซั่วเดี๋ยวก็ไม่ใช่อะไรโควิดเดี๋ยวก็โควิดเดี๋ยวก็โควิดเดี๋ยว <laughs> ระวังให้ดีเพราะฉะนั้นมันจะไปดึงดูดเข้ามาเพราะฉะนั้นนะคิดถึงอย่างเดียวสุขภาพดี ฉันเป็นคนสุขภาพดี ฉันเป็นอะไรที่แบบโรคภัยแม่งทำอะไรกูไม่ได้ ถ้าคุณเป็นคนที่สุขภาพดีภูมิต้านทานแม่งเจ๋งมาก นั่นแหละแต่เราก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ทำการป้องกันอะไรที่มันเป็นตามโฟลว์นะเราก็ป้องกันไปแต่ว่าในหัวใจเราไม่มีความกลัว นั่นคือข้อแตกต่าง อะไรที่คุณกลัว คุณกำลังดึงดูดมันเข้ามา ผมต้องอธิบายเรื่องนี้ฟังคุณคิดถึงเรื่องบันไดแล้วคุณดึงดูดบันไดเข้ามาใช่ไหมแต่เวลาคุณคิดถึงเรื่องบันไดคุณไม่ได้มีอารมณ์กลัวกับมันใช่ไหมมีใครกลัวบันไดบ้าง <laughs> คุณไม่ได้คิดถึงมันอาจารย์เอาบันไดมาใส่หัวหนูทำไมเนี่ยหนูกลัวมันมากเลยนอนไม่หลับเลยตอนกลางคืนมันคุณมีอารมณ์ที่แบบ เรียกว่าเป็นศูนย์แล้วกันไม่บวกไม่ลบคุณก็ไม่ได้รักบันไดอะไรกับมันมากมายมันเท็จนี่เหตุผลที่ใช้บันไดเพราะคนส่วนใหญ่ไม่ได้มีอารมณ์ลบหรือบวกกับบันได แต่เมื่อไหร่มีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวคุณคิดอะไรแล้วมันมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยว มันเหมือนติดเทอร์โบ ยิ่งอารมณ์รุนแรง ยิ่งติดเทอร์โบ หมายความว่าอะไร ถ้าคุณกลัวสิ่งใดมากๆเสียกลัวสิ่งใดน้อยหน่อยแรงดึงดูดน้อยลง กลัวถ้าคิดถึงเรื่องเรื่องของกลัวตัวเองอะไรดี มีคนกลัวกันวะ พี่ก็ไม่เคยกลัวไม่ค่อยได้กลัวอะไรกลัวหมาอย่างเดียวเท่านั้นจริงๆ <laughs> จริงๆเห็นหมาแล้วมันเห็นหมากลางถนนนี้กูต้องเดิน ในชีวิตนี่กลัวอย่างเดียวหมา แต่ว่า คนส่วนใหญ่กลัวอะไร
ผู้หญิงอะไรเงี้ยมักจะกลัวแบบว่าเดี๋ยวจะเจอผู้ชายเจ้าชู้เดี๋ยวเจออะไรเงี้ย
อ๋อเหรอกลัวเรื่องเดียวไม่กลัวอ้วนเหรอแล้วกลัวอะไรเรื่องอื่นอีกป่ะ
เออหมายถึงว่า ไม่ก็หลายหลายหลายอันอ้วนกลัวอะไรเงี้ย
อ๋อ กลัวไม่สวย กลัวอ้วนกลั
อ้วน
วแก่เร็วอะไรอย่างงี้ป่ะ
อืม
โอเคก็นั่นแหละอะไรที่กลัวเยอะๆจะดึงดูดมันเข้ามา โอเค หมายความว่าถ้ายิ่งอารมณ์รุนแรงแบบบวกด้วยก็ยิ่งติดเทอร์โบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณจะต้องเข้าใจอันนี้ต้องสอน กฎแห่งการแทนที่คุณต้องเข้าใจเรื่องนี้ข้อ2นะกฎแห่งการแทนที่คืออะไรมีวิธีการแทนที่อารมณ์ลบ วิธีเดียว คือแทนที่มันด้วยอารมณ์บวก แทนที่มันด้วยอารมณ์บวก นี่คือกฎแห่งการที่เป็นกฎธรรมชาติ ยกตัวอย่างแทนที่คุณจะ อะไรอ๋อ บางคนเนี่ยว่าเด็กๆเนี่ยบางคนมันกลัวแค่ สอบไม่เข้าโรงเรียนนี้สอบไม่เข้าที่สอบไม่เข้าสอบตกห้องคิงเข้าไปห้องคิงมีวันนี้ผมเพิ่งไปดูคลิปมา <laughs> มีคนไปดูอะไรเข้าไปห้องคิงแล้วก็ถูกเขี่ยออกมาจากห้องคิงไอ ตอนเข้าไปแล้วเนี่ยแล้วถูกเขี่ยออกมาเนี่ยฝันร้ายเลย คือไอตอนเข้าไปก็ดีใจใช่ไหมแต่ว่าพอไปต่อไปโดนเขี่ยออกคราวนี้แหละ เหมือนกับ กูไม่เคยได้ยังจะดีกว่าเลย แต่พอได้แล้วแต่ว่า มาเสียไป ทำให้แล้วคราวนี้พอไปอยู่ในห้องคิงมัน ก็กลัวโดนออกถูกป่ะกลัวโดนถีบออกหรือใครได้ตำแหน่งใหม่ๆตำแหน่งดีจีเจ๋งๆก็กลัวโดนบีบออก กลัวโน่นกลัวนี่เวลาพอเรากลัวอะไรขึ้นมาปั๊บเนี่ย ผมก็รู้ผมก็เคยพอจำตัวเองได้นะพอตอนเด็กๆเนี่ยที่ว่าเวลากลัวอะไรปั๊บเนี่ย มันจะมีสถานการณ์อะไรมาเนี่ยทำให้สิ่งนั้นเป็นจริงขึ้นมามากขึ้น มันจะ มันเหมือนกับว่าร่างกายแล้วมันก็ไปเองด้วย แล้วในทางบวกก็เหมือนกัน เวลาเราจินตนาการอะไรไป ในทางบวกแล้วมีอารมณ์กับมัน สถานการณ์ก็จะมาช่วยเสริม ร่างกายเราก็ไปเองด้วย ผมยกตัวอย่าง ผมเคยว่ายน้ำไงตอนเด็กๆเคยเป็นนักว่ายน้ำแข่งใช่ไหม แล้วตอนแข่งเนี่ยก็จะแบบว่า ตอนแข่งเนี่ยก็จะแบบ ผมก็มีวิธีคือเห็นคู่แข่งตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราก็กลัวแล้วใช่ไหมแต่ก็ไม่ได้เห็นกลัวขนาดนั้นแต่ว่า ผมจะคิด มีจินตนาการผมจะไม่สนใจจะปฏิเสธพอความพอมีอารมณ์ลบเริ่มในหัวใจผมบอกเอ้ยนี่ไม่ใช่กลัวออก แต่ว่า ภาพในหัวมันคือต้องเอาแทนที่ไปกฎแห่งการแทนที่คือแทนที่ มันด้วยชัยชนะแทนที่มันด้วยภาพที่เราต้องการ แล้วใส่อารมณ์เข้าไปกับภาพนั้น เข้าใจป่ะแล้วคิดภาพนั้นบ่อยๆยกตัวอย่างเวลาผมแบบถ้าเกิดเห็นคู่แข่งแล้วคู่แข่งมันแบบว่าเฮ้ยคนนั้นก็มีเส้นสมมติพอเวลาไปแข่งที่เมืองนอกใช่ไหมแล้วก็แบบ ผู้เราก็เจอคู่แข่งฝรั่งเต็มไปหมด แล้วก็จะมีแบบโอ้โหคนนี้แม่งก็มีเส้นคนนี้แม่งซี้กับกรรมการเว้ยคนนี้แม่งแบบว่าโอ้โหพ่อมันเป็นนักดนตรีใหญ่เว้ยคนนี้มันโอ้โหเงินเยอะเว้ยคนนี้คือถ้าเกิดเราแบบว่าไป คนแม่งชอบเสียสมาธิเรื่องนี้คุณเข้าใจป่ะ เวลา คนส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้หมดเลยนะแล้วถ้าคุณคบกับคนกับคนที่แบบว่าคิดเรื่องเล็กๆพวกนี้นะคุณจะชนะยากมากคุณจะทำอะไรสำเร็จยากมากเลยเพราะเขาจะพูดกันแบบเนี้ย นะคนนั้นนะคนนั้นเนี่ยพ่อมันใหญ่นะคนนั้นเนี่ยเฮ้ยเนี่ยคนนั้นเขายังทำไม่ได้เลยขนาดคนนั้นนี่พ่อมันใหญ่ขนาดนี้มันยังทำไม่ได้แล้วนับภาษาอะไรกับมึงเนี่ยอะไรโอ้โห นี่เป็นเหตุผลที่ผมไม่คบเพื่อนอะตอนที่ผมแบบแล้วผม ลืมบอกไปอย่างหนึ่งคุณรู้ไหมทำไมตอนที่ผมไปฝ่าฟันที่เมืองนอก ผมแทบจะไม่ให้สื่อไทยรู้ ไป conduct เมืองนอกผมไม่ให้สื่อไทยรู้ ไม่ต้องการให้ใครมากวนสมาธิกู กูไปทำของกูแล้วชนะกูค่อยมาบอกดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวกูไม่ชนะแล้วก็มานั่งด่ากันอยู่นั่นนะเนี่ยบัณฑิตน่าจะไป train คนโน้นนั่นคนนี้นะโอ้ยมันนี่แล้วก็มีพวกอิจฉาก็มาร่วมด้วยแล้วโอ้ย ผมต้องมานั่งเสียสมาธิตรงนั้นกูยิ่งอุปสรรคการแข่งกับพวกฝรั่งแม่งก็เยอะแล้วกูต้องมานั่งห่วงประเทศกูอีกไม่เอาผมไม่ให้ใครรู้เลยประเทศแม่ก็ไม่บอก ไปแข่งไม่รู้กี่ประเทศก็ไม่บอกใครทั้งสิ้นกูไปคนเดียว เพราะอะไรผมไม่ต้องการโดนใครกวนสมาธิไม่ต้องการคำของเขามาบอกโน่นนี่โน่นนี่โน่นนี่เสียกูโฟกัสอย่างเดียว ทำยังไงงานกูเจ๋ง กูโฟกัสแค่เนี้ย แล้วก็เดี๋ยวจักรวาลจัดการให้กูนึกภาพของกูนี่คือแบบเลิศเท่ออกมานี่คือกูนึกภาพเลิศเลิศผมแทนที่ความกลัวด้วยสิ่งนั้น ด้วยจินตนาการอะด้วยจินตนาการว่า ภาพที่เจ๋งที่สุด ที่บัณฑิตอยากเห็นแม่งเป็นอะไรวะ ถามตัวเองคุณถามตัวเองคำนี้ ภาพที่เจ๋งที่สุดของคุณ มันคืออะไร เวลาคุณ express ตัวเองแบบแสดงออกตัวเอง แบบเจ๋งที่สุดในโลกนี้ที่คุณจะคิดได้ตอนนี้มันคืออะไรเอาทุกด้านเลยไม่ต้องเอาเรื่องความเงินความรวยอย่างเดียวบางทีมันก็เบื่อเหมือนกันนะพูดแต่เรื่องความเบื่อเงินนี่ผมก็เบื่อเหมือนกันนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ต้องการแบงค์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 อะไรเยอะๆมันเบื่อเราต้องการไลฟ์สไตล์จริงๆแล้วอะ เราไม่ต้องการจริงๆเงินที่ผมมีทั้งหมดมันก็คือตัวเลขอะจริงๆแล้วมันก็อยู่ในตัวเลขในบัญชีเวลาไอ้คนที่มันเป็นเงินพันล้านเหรียญพวก billionaire เจฟเบโซสอะไรพวกนี้คุณไม่เข้าใจอะจริงๆเงินของเขาแม่งก็คือกระดาษอยู่ในเป็นหุ้น โอเคเปล่าจริงๆที่เขารวยขนาดนั้นมันส่วนใหญ่เป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณต้องการมันคือไลฟ์สไตล์หรือว่าการแล้วก็การ express ตัวคุณเองการแสดงออกที่แม่งเจ๋งที่สุดของคุณอ่ะที่คุณแบบคิดแล้วกูแม่งเจ๋งอ่ะเพราะฉะนั้นข้อ3คุณต้องคิดไปคิดมาชัดเจน ข้อ3คือความชัดเจน เอาที่แบบว่าแล้วก็ชัดเจนยังไง ข้อ4นะ ข้อ4คือ ถ้าไม่เร้าใจกูไม่เอาเลยดีกว่า คนส่วนใหญ่แม่งแบบยอมทำอะไรก็ได้ที่แบบ ยอมทำอะไรก็ได้ เดี๋ยวกลัวไม่มีแฟนแต่งไปก่อน <laughs> เดี๋ยวกลัวขึ้นคาน <laughs> เป็นป่ะพอละ <laughs> พอละไม่เป็นอยู่ละซื้อหนังสือเล่มนี้มาจากเมืองนอกแล้วก็แบบชอบมากชอบการ present ของเขามาก แล้วก็ข้างในนะครับข้างในจะเป็น ปกมันจะเป็นแบบหนาหน่อยแบบนี้นะ ชื่อหนังสือว่าคัมภีร์เนรมิตจะมีพิมพ์แค่500เล่มจะรวมเทคนิคทั้งหมดที่แบบว่า นักปราชญ์ศาสดาใช้ทำเรื่องมหัศจรรย์อะ เสกสิ่งต่างๆขึ้นมาจริงๆมันเป็นกฎธรรมชาติอยู่แล้วอีกเรื่องหนึ่งต้องสอน คือ ช่วยเตือนหน่อยข้อ5คืนนี้อ๋อรู้แล้วข้อ5คืนนี้แล้วข้อ4รู้ละ จดก่อนเดี๋ยวลืม <laughs> ใช่แต่ว่าต้องเอานี่มาโม้หน่อยเว้ยเมื่อวานคุยกับก๊อตเจรายุ คุยกับก๊อตเจรายุจากป่ะก๊อตเจรายุที่เรียนที่เล่นหนังเรื่องบุพเพสันนิวาสอ่ะ เขาก็เหมือนเป็นน้องชายของผมมานานแล้วคุยกันสนุกเลยเมื่อวานนี้ก็สรุปก็คือจะทำหนัง preview ทำหนัง preview ชื่อ The Manifester นะครับหรือมนุษย์เนรมิต แล้วก็ผมเป็นพระเอก แล้วก็ ก๊อตเจรายุ เป็นผู้กำกับนะครับเป็นผู้กำกับวันนี้ครั้งนี้เขายกให้ผมเป็นพระเอกหนึ่งครั้ง <laughs> เนื่องจากผมออกตังเอง
อ๋อวิธีการเป็นพระเอก
ใช่ใช่เขาก็ทำอย่างนี้ทั้งโลกน้องไม่รู้เหรอ
ก็คืออย่างนี้ รู้
รู้เฉินหลงอ่ะคุณรู้เปล่าเฉินหลงเนี่ยคือได้เป็นพระเอกเป็นหนังร้อยร้อยเรื่องเพราะเขาออกตังเองโธ่วิธีการโอเคอ่ะ ประเด็นคือ <laughs> คนไม่รู้นี่เป็นเหตุผลเนี่ยนี่เป็นเหตุผลที่คุณจะต้องเป็น เจ้าของเงินจำไว้ผมสอนมาตั้งนานแล้วคุณจะต้องเป็นเจ้าของเงินเนี่ยผมเลยบอกว่ากูเป็น conductor อย่างเดียวไม่ได้เลยเว้ยกูจะต้องเป็นเจ้าของเงิน โอเคอ่ะ ก็เดี๋ยวจะทำหนังสรุปจะทำหนังโปรโมทหนังสือเล่มนี้ถ้าหนังสือมันสำเร็จถ้าหนังเล่มหนัง มันต้องสำเร็จใช่วะโอเคใช่มันไม่มีท่าแล้วเมื่อหนังสือนั้นสำเร็จแหมต้องปลดปากตัวเองโอเค <laughs> เมื่อหนังนั้นสำเร็จ ก็จะ ขายหนังสืออย่างถล่มทลาย หมด500เล่ม <laughs> พิมพ์แค่500ปกติพิมพ์เป็นเขาพิมพ์เป็นแสนนะสมัยก่อนนะยุคนี้หนังสือเล่มเขาไม่พิมพ์กันเยอะๆผมพิมพ์แค่500เล่มเป็น limited edition นะครับแล้วก็รวมเทคนิคทุกอย่างของการ manifest ของการเนรมิตเสกนะครับแล้วไปบอกรายละเอียดเลยเป็นขั้นตอนแบบรายละเอียดเลยเมื่อกี้นี่สอนแบบ คือสอนให้คุณเข้าใจ concept หลักคิดนะแต่ว่าวิธีการบางคนยัง ต้องใช้วิธีการต้องเข้าใจวิธีการเพิ่มขึ้น นี่ แล้วก็ หนังสือนะมันจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวข้างในจะเป็นแบบนี้ผมจะแบบ ดูนะสวยไหม อันนี้เป็นหนังสือของ Rhonda Byrne อันเก่านะผมก็ไปซื้อมาจาก ลดราคามา จากไอ้พวกอะไรเขาเรียกอะไร Big Bad Wolf รู้จักปะ แล้วก็หนังสือมันจะเป็นหนังสือจะอันนี้มันจะเป็นแบบมีสีมีอะไรหน่อยหน่อยหนึ่งให้มันดูเป็นเหมือนกับ คัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วก็ กระดาษก็จะเป็นกระดาษเขาเรียก art ด้าน art ด้านคือแบบมันลื่นๆมือมันไม่เหมือนกระดาษถูกๆที่คุณเห็นคือแบบว่าตั้งใจทำสุดๆรักมันสุดๆใครสนใจต้อง pre-order นะจ๊ะข้อ3ผมบอกถึงความชัดเจนถูกปะ คุณต้องชัดเจนว่าตกลงมึงเอาอะไรกับชีวิต เราไปนั่งคิดมาไปนั่งคิดมาอย่าไปเอาอะไรที่แม่งแบบใครๆก็ทำได้นะเบื่อ แต่ผมแบบว่า เวลาคนบอกตั้งอยากได้พันล้านสำหรับผมแม่งก็เบื่อแล้วอะ แต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยคือเรื่องเงินมันผมบอกได้เลยเกิน100 ล้านแล้วมันก็ไลฟ์สไตล์เหมือนเดิมละไลฟ์สไตล์ก็ไม่ได้ต่างกันละ หรืออะไร อะไรที่คนไทยทำได้แล้วผมก็ไม่ค่อยอยากทำแล้วตั้งแต่เด็กก็เลยแบบเร้าใจมากตอนที่แบบเป็น conductor ใช่ไหมหรือว่าอยากจะมีแฟนฝรั่งหน้าเหมือนดาราฮอลลีวูดแม่งคนไทยกูไม่เคยเห็นว่ามีใครทำได้เว้ยกูอยากได้แบบนั้นใช่ไหมแล้วได้จริงๆเห็นป่ะ แล้วก็แบบอยากหุ่นเหมือนกัปตันอเมริกาเว้ยกูอยากหุ่น buff buff เท่ๆหล่อๆจักรวาลก็เนรมิตมาให้อีก แต่ผมก็ ช่วยจักรวาลนิดหน่อยกูว่าออกกำลังกายบ้าง <laughs> แต่ไม่ได้เยอะ ช่วยจักรวาลบ้างเข้าใจป่ะเดี๋ยวผมจะสอนวิธี อ่ะข้อ4นะจ๊ะชัดเจนแล้วนะข้อ4คือเอาที่เร้าใจเท่านั้น ผมมีกฎอย่างเดียวเวลาคุยกับลูกศิษย์เวลาเขาตัดสินใจว่าจะทำอะไรเขาถามว่าจะทำอาจารย์จะทำนี่ไหมทำนี่ไหม ผมบอกว่าถ้าไม่เร้าใจก็ไม่ทำ ถ้าเกิดคุณได้ยินมันนะฟังดีๆนะ ถ้าคุณได้ยินมันแล้วคุณแบบสองจิตสองใจทำดีป่ะคือไม่ใช่ละ แต่ถ้าได้ยินมันแล้วแบบ yes ทำเลย มันต้องทำแบบนั้นเท่านั้น คุณเข้าใจป่ะมันต้อง มันมีแค่เทคนิคนี้ผมก็เรียนมาจากฝรั่งอีกอย่างอีกทีนึงอ่านมาจากเพื่อนของผมเองมันเขียนหนังสือ เพื่อนผมชื่อ Derek Sivers เขาเขียนเขาพูด TED Talk ด้วยคนนี้เป็นฝรั่งนะ แล้วก็ เขาบอกว่า hell yes or no มีสองแบบเท่านั้นเอง hell yes คือแบบ yeah แบบ แต่มันใช้คำอื่น <laughs> จริงๆมันใช้คำ F yes <laughs> แต่ผมไม่กล้าพูดออกไลน์ก็ hell ใช้คำ hell แทนแล้วกัน hell yes หรือไม่ก็ no มันไม่มีแบบกลางๆส่วนคนส่วนใหญ่ยอมทำกลางๆพลังคุณถึงไม่มีไง คุณเข้าใจป่ะ เวลาคนแม่งทำอะไรที่แม่งไม่เต็มใจทำมันไม่มีพลัง เวลาคุณไปรับงานอะไรที่แม่งแบบ ใครๆแม่งแบบบางคนที่แบบว่าแม่บังคับต้องไปทำงานราชการเท่านั้นมีป่ะ เยอะ แม่บังคับแม่เขาไม่ได้เป็นเจ้าเขาแม่เขาอาจจะแบบรักเรามีความหวังดีต่อเราแต่เขาไม่ได้เป็นอะไรอ่ะ เขาไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินนะ เขาไม่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการค้นหาตัวตนนะ เพราะฉะนั้นจะฟังคำแนะนำใครก็ดูก่อน เข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องขอบคุณแม่แต่ว่าอันนี้มัน ถ้าคุณต้องเข้าใจว่า คุณมาคุณมีสิทธิ์ 100% ในการ express ตัวเองคุณมาเกิดเลยโลกนี้คุณมีสิทธิ์ 100% มันเป็นพระเจ้าเท่ากับทุกคนไม่มีใครเหนือคุณผมบอกได้เลยไม่มีใครเหนือคุณไม่มีใครต่ำกว่าคุณไม่มีใครเหนือคุณเราเป็นพระเจ้าเท่ากันหมดข้อนี้คุณต้องชัดเจนนะเว้ย ข้อนี้คุณต้องชัดเจนแม้กระทั่งผู้นำศาสนาอะไรต่างๆก็ไม่ได้เหนือคุณนะเว้ย คุณต้องเข้าใจเรื่องนี้เลย อับราฮัมฮิกส์เนี่ย ผมชอบที่อับราฮัมฮิกส์เป็นผู้นำจิตวิญญาณคนสำคัญของโลกคนนี้ตอนนี้คนหนึ่ง เขาบอกว่า คนก็ถามอะไรเกี่ยวกับเขาเรื่องพระเยซูอะไรเงี้ยคือฝรั่งเขาก็จะถามเรื่องพระเยซูใช่ไหม แล้วก็เขาก็ตอบมีวิธีการตอบที่มันแบบไม่ไปกระทบกระเทือน ไม่ไปกระทบกระเทือนจิตใจหรือรับการต่อต้านจากคนในศาสนานั้นแต่เขามีวิธีการตอบที่ดีมากก็คือว่า ปัญหาของคนเนี่ยที่ไม่ใช่ว่า ผู้นำศาสนาพระเยซูอะไรมาช่วยเขา ไม่เรายกย่องผู้นำศาสนาอะไรก็โอเคยกย่องได้เป็นผู้เขามาเป็นตัวอย่างให้เราเห็น ว่าศักยภาพมนุษย์มันทำได้ขนาดไหน แต่การที่เอาเขาไปขึ้นแท่นบูชาและกราบไหว้ มันคือการ confirm ว่าคุณต่ำต้อย มันคือการ confirm คุณเข้าใจตื่นรู้ยังเนี่ย พรุ่งนี้ตื่นรู้ยัง คุณเข้าใจเปล่าเวลาคุณยกใครขึ้นไปข้างบนแล้วคุณไปอยู่บนข้างล่างมันคือการ confirm ว่าคุณนี่ต่ำต้อย คุณไม่ได้ control ชีวิตตัวเอง คุณไม่ได้เป็นพระเจ้าในชีวิตของตัวเอง เราคือพระเจ้าเท่ากันหมดผมไม่ได้ใหญ่กว่าคุณคุณไม่ได้เตี้ยกว่าผมคุณไม่ได้เตี้ยผมไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่าคุณเราทุกคนเท่ากันหมด นี้ผมมั่นใจในสารนี้มากเลยเพราะเรา พวกเราถูกสร้างขึ้นมา เป็นมนุษย์เหมือนกันเป็นพระเจ้าที่ มาเกิดในร่างมนุษย์เรื่องนี้ผมคิดมานานผมไม่ได้พูดแบบว่า สักแต่ว่าพูดตามอารมณ์ไม่ใช่ เรื่องนี้คิดมานานมากตกผลึกมานานมาก แล้วถ้าคุณเคลมพลังพระเจ้าของคุณถ้าเคลมหมายความว่าอะไร วันนี้กูเอา วันนี้กูตื่น วันนี้กูเอาแล้วกูต่อไปนี้ฉันกำหนดทิศทางชีวิตของฉันเอง 100% ต่อไปนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคุณพูดกับตัวเองต่อไปนี้ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปฉันกำหนดทิศทางชีวิตของฉันเอง คนอื่นไม่เกี่ยวคนอื่นไม่สามารถทำให้ฉันเสียอารมณ์ได้กูเป็นเจ้านายอารมณ์ตัวเอง